ค่ะคือต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรา ตอนมันเป็นต้นเป็นอย่างนี้นะคะ พอมันมีลูก แล้วเราก็ตัดลูก เครือมันออก แล้วก็ตัดต้นกล้วยเป็นท่อนๆ แล้วก็ลอกเอาด้านในออก แล้วก็เอามีดนะคะ เนี่ยกล้วยเราตัดมาแล้วนะคะ ตัดเครือไปแล้ว เอามีดเนี่ยผ่าผ่า
เอาไส้ในมัน
ผ่าเพื่อผ่าตรงนู้นด้วย เออ เอาไส้ในมันค่ะ ผ่าตรงนู้นด้วย อืม
เป็น
ข้างใน อ่อนของต้นกล้วยนะคะ ไส้กล้วยเนี่ย นอกจากจะแกงได้แล้วเอาไปตำส้มตำได้นะคะ เราก็ใส่กล้วยดิบหรือใส่มะยมค่ะ มันก็จะเป็นส้มตำอีกชนิดหนึ่งนะคะ
หยวก หยวกกล้วยนะคะ เวลาทำน้ำยาป่าก็ เอาใส่น้ำยาป่าได้ด้วยนะคะ ก็จะอร่อย เดี๋ยวจะ เอให้ดูวิธีทำ หยวกค่ะ ตอนนี้ วันนี้เราจะมาแกงหยวกกล้วย เราก็วันนี้เราใช้หูหมูค่ะ หูหมูพอดีเรา ต้มแล้วก็หมัก หมักแล้วก็ต้มไว้นะคะ เราจะใช้ ใช้ปลาปลาแห้งก็ได้นะคะ ใช้ ใช้ได้หลายอย่างค่ะ หมูก็ได้ปลา
แกงต้นกล้วยนะคะ พริก ใส่ข่าประมาณสัก เจ็ดแปดแว่นนะคะ ตะไคร้สามต้น แล้วก็พริกเก้าเม็ดหรือสิบเอ็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียด
ละลายน้ำค่ะ เกลือละลายน้ำ เดี๋ยวจะได้เอาหยวกกล้วยที่หั่นนะคะ แช่ไปมันจะได้ไม่ดำค่ะ
ก็เอาส้มจี๊ดหรือมะขามหรือมะนาวใส่ลงไปหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่ดำ เวลาทำมันจะมีใยของมันอยู่นะคะ ดึงใยมันออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะตัด จะติดกันเป็นสายยืดเลย แก่ก็ไม่เอานะคะน้ำแล้วก็เอาน้ำพริกแกงที่เราโขลกหยาบๆใส่ลงไปในหม้อนะคะ
เอาแต่
ถ้าเผื่อหยวกกล้วยมันแก่ก็ต้องลวกน้ำให้สุกนะคะ แต่พอดีวันนี้ เราเพิ่งตัดเครือมันลงมา มันก็อ่อน เราเอาอ่อนจริงๆค่ะ ก็ไม่ต้องลวกก็แช่แต่ เกลือ กับน้ำส้มจี๊ดหรือส้มมะขามก็ได้นะคะ นี่เราใส่ใบชะพูด้วยนะคะ เราปลูกใบชะพูไว้ค่ะ ใส่ผักอะไรก็ได้ให้มันเขียวๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราที่ต้นเรามีตะลิงปิง เราก็เลยเก็บตะลิงปิงมาใส่ให้มันเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล มะพร้าว ไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งไว้ก็พอเครื่องแกงอะไร
น้ำค่ะ
เอ่อ เข้ากันดีแล้วก็เอาหยวกใส่ไปนะคะ เราลืมให้ดูตอนที่ใส่ตะลิงปิงลงไปนะคะ หั่นตะลิงปิงเป็นชิ้นๆใส่ไป ไม่มีตะลิงปิงก็ใช้มะขามเปียกก็ได้ พอหยวกกล้วยเปื่อยดีนะคะ แล้วเราก็ชิม เอ้ยยังไม่ชิมค่ะ หยวกกล้วยเปื่อยเปื่อยดีแล้วก็เอาปลาร้าลงใส่ กรองมันหน่อยนะคะ มันจะมีก้าง แล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ชิม เราจะเติมอะไรค่อยว่ากันอีกทีค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เราจะเอาหวานนิดๆ มันจะเค็ม แล้วก็เปรี้ยวตาม แล้วก็หวานนิดๆตามค่ะ ตอนนี้ก็ใส่หมูนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ เอ๊ะ หูหมูค่ะ พูดผิดค่ะ หูหมูอันนี้เราต้มไว้แล้วค่ะ เราหมักเครื่อง หมักแป้งสาลี แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็มาต้ม ใส่น้ำชิมแล้วนะคะ มันยังจืดอยู่ เพราะว่าก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาเนี่ย เราต้องอย่าลืมว่าเราใส่ปลาร้าลงไปนะคะ แล้วเราก็ชิม ในเมื่อมันยังจืดอยู่ เราก็ใส่น้ำปลา อันนี้ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ใบมะกรูดที่ฉีกไว้นะคะ ประมาณสักสิบห้าใบค่ะ
ใส่เยอะๆจะได้อร่อย
ใส่เยอะก็ได้ค่ะ ถ้าเผื่อชอบกินของแกงหอมๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบชะพูเนี่ยประมาณสักยี่สิบใบ ฉีกไว้ค่ะ ล้างน้ำแล้วก็ฉีกไว้ ซีอิ๊วขาวอีกประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะเนี่ย อืมไฟนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ไม่งั้นกลิ่นใบกะเพราจะจางนะคะ เราปิดไฟแล้วกลิ่นมันจะแรงขึ้นค่ะ แกงหยวกกล้วยก็เสร็จแล้วนะคะ มันก็แกงลักษณะเดียวกับขนุนอ่อนนะคะ แต่เราใช้หยวกกล้วยค่ะ หยวกกล้วยข้างในอ่อนๆนะคะ มาแกง ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะป้าน้องขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ